ลูกรัก เวลาตัวว่าเบื่อหน่ายในการดำเนินชีวิต ทำดีไม่ได้ดี ขยันอย่างไรก็ยังจนอยู่ดี ขาดความมั่นใจในตนเอง ท้อแท้ สิ้นหวังเป็นต้น เวลานั้นขอให้ลูกจงจำไว้ว่า ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระพุทธองค์ คอยเป็นกำลังใจให้ลูกอยู่เสมอ กำจัดอุปสรรคของชีวิตได้อย่างแท้จริง เพียงแค่น้อมจิตถึงพระพุทธเจ้าเฉยๆ ยังไม่พอสำหรับลูก ลูกจะต้องปฏิบัติตนเองให้เจริญด้วยกาย วาจาและใจ ด้วยการน้อมเอาพระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้านั้นมาสอนใจตนเอง เตือนสติตนเองอยู่เสมอ ดังที่โบราณบัณฑิตได้กล่าวไว้ในอุปาลิวาทสูตรคหปติวรรคว่า นิสภะพระพุทธเจ้าทรงองอาจ ในฐานะที่ลูกเป็นชาวพุทธ ลูกจะต้องกล้าหาญสง่างามด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษาศีล กล้าที่จะทำความดีทุกอย่าง ไม่อายที่จะทำความดี ถึงแม้ลูกจะยากจนลำบากแค่ไหนก็ตาม ขอให้ลูกจงกล้าที่จะสู้กับมันทุกวิถีทาง อย่าท้อถอย ท้อแท้ได้อย่าท้อถอย จงกล้าที่จะสู้กับหนี้สินเหล่านั้น แล้วความโชคดีก็จะเกิดขึ้นสำหรับลูกเอง ข้อที่สอง อัปปเมยะ พระพุทธองค์ทรงไม่มีใครประมาณได้ดี พระพุทธคุณข้อนี้สำคัญมาก ถ้ามีใครมาประมาณการในตัวลูกต่ำ ลูกจงสร้างความดีทุกอย่าง ลบคำสบประมาทนี้ให้ได้ บางครั้งคำพูดดูถูก ดูหมิ่น ดูแคลน ก็เป็นผลดีต่อเรา ทำให้เรามีความอดทนสูง ทำให้เรามีความตั้งใจสูง ทำให้เรามีมานะที่จะต่อสู้ดิ้นรนกับอุปสรรคน้อยใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้ ข้อที่สาม คัมภีระ พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณลึกซึ้ง ให้ลูกจำไว้ว่าพระเดชทำให้ร้อน พระคุณทำให้เย็น คุณธรรม คุณวุฒิ คุณความดี คุณความรู้ คุณความสามารถ ลูกต้องหมั่นสร้างให้มีในตน จงมองเห็นคุณค่าของพ่อแม่ คุณค่าของครูบาอาจารย์ คุณค่าของทาน คุณค่าของศีล คุณค่าของปัญญา และคุณค่าของตนเอง ลูกต้องไม่ดูหมิ่นคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ของลูกเอง แล้วลูกก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความลึกซึ้งในตน ข้อที่ 3 โมนปัตตะ พระพุทธองค์ทรงบรรลุถึงญาณก็คือปรีชาอย่างรู้ ปรีชากำหนดรู้ชื่อว่าญาณ ลูกควรยังรู้ใจตนเองบ้างว่า ใจของลูกดีอย่างไร ไม่ดีอย่างไร บกพร่องอะไร เด่นอย่างไร สวยอย่างไร กำหนดรู้ใจตนเองว่าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ทำอะไรเข้าข้างตนเองมากไปไหม คนอื่นรับได้ไหม เมื่อชั่งดูแล้วก็รู้ว่าความดีมากกว่าความไม่ดี แสดงว่าลูกเป็นคนดีจริง ไม่เป็นคนดีจอมปลอม ข้อที่ 5 เขมังกระ ทรงทำความเกษม พระพุทธคุณพุทธสัมปทาข้อนี้ คำว่าความเกษมก็คือความสบาย ความปลอดภัยชื่อว่าเกษม สภาวะที่จิตละแล้วซึ่งกิเลส เกิดความสุขในจิตใจ เกิดความบริสุทธิ์แห่งจิตใจ เกิดความบริบูรณ์ด้วยบารมีความดีทุกอย่าง ลูกจงหมั่นฝึกฝนใจตนเองให้เกิดความเกษม ด้วยการนั่งสมาธิทำความดีบ้าง ก็จะเป็นการดี ข้อที่ 6 เวทะ พระพุทธเจ้าทรงมีพระญาณคือความรู้ พระญาณก็คือปรีชาอย่างรู้ กำหนดรู้ชื่อว่าญาณ หรือวิชาสาม ทรงรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อรู้ญาณของพระพุทธเจ้าแล้ว ลูกควรรู้ว่าอดีตเราแก้ไขไม่ได้ ควรที่จะทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด แล้วอนาคตของลูกก็จะดีโดยลำดับ ข้อที่ 7 ธรรมัทะ พระพุทธองค์ทรงตั้งมั่นในธรรม คุณความดีทุกอย่างเรียกว่าธรรม ธรรมนั้นรู้เห็นปรากฏที่จิต การเรียนในศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าปริยัติธรรม การปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าปฏิบัติธรรม การได้บรรลุธรรมเพราะผลแห่งการรักษาศีลฝึกสมาธิเจริญปัญญา จนเกิดความบริสุทธิ์ปราศจากมลทินคืออาสวะกิเลส เรียกว่าปฏิเวธธรรม ลูกก็ควรที่จะหมั่นฝึกฝนอบรมตนเองทุกวันทุกวัน ลูกก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งมั่นในธรรม มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งได้ ข้อที่ 8 สังวุตตะ ทรงสำรวมพระองค์ดีแล้ว พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงทำเป็นแบบอย่าง ลูกควรรักษากายด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ขโมยทรัพย์ของคนอื่น ไม่ประพฤติผิดในคนรักของคนอื่น ชื่อว่าสำรวมกาย ลูกควรรักษากายวาจาของตน ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดนินทาชาวบ้าน ไม่พูดอวดตนเองข่มขืนจิตใจผู้อื่น ชื่อว่าสำรวมวาจา ลูกไม่ควรจ้องจับผิดคนอื่น อาฆาตชิงชังคนอื่น ไม่ควรผูกความโกรธหรือว่าความเกลียดชัง ไม่ควรคิดอกุศลในทุกเรื่องราว ชื่อว่าสำรวมจิตใจ ข้อที่ 9 สังฆาติคะ ทรงร่วงกิเลสเป็นเครื่องคล่อง พระพุทธองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างอันเลิศแล้ว ลูกไม่ควรมีใจเกาะติด ใจเสพติดในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสอารมณ์อันน่าปรารถนามากเกินไป เพราะจะทำให้ลูกเกิดความผิดพลาดในการใช้ชีวิตทุกอย่างได้ ควรละความเกี่ยวข้องในทางเสื่อมเสียให้มาก เวลาที่เราไม่เกี่ยวข้องในทางที่เสื่อมเสียชื่อเสียง ก็ชื่อว่าเรามีสติอยู่กับใจของเรา ประการที่ 10 มุตตะทรงหลุดพ้นแล้ว พระพุทธองค์ทรงทำเป็นตัวอย่างอันประเสริฐแล้ว ลูกทุกคนควรฝึกจิตของตนให้หลุดพ้นจากความรัก โลภโกรธหลง ก็จะได้ไม่ทุกข์มาก อันที่จริงเราอยู่กับความรักเราก็ไม่ต้องทุกข์ อยู่กับความโลภก็ไม่ต้องทุกข์ อยู่กับความโกรธก็ไม่ต้องทุกข์ อยู่กับความหลงเราก็ไม่ต้องทุกข์ คำว่าไม่ทุกข์ก็คือฝึกรักเป็นก็เห็นสุขได้ เช่นอย่างว่าเรารักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องด้วยความบริสุทธิ์จิตใจมันก็เป็นความสุขได้ แต่ถ้าเรารักแล้วเราบวกความโลภโกรธหลงเข้าไป ก็ทำให้ความรักนั้นกลายเป็นพิษ เช่นฆ่าคนที่เรารักให้ตาย แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เป็นข่าวในสังคมปัจจุบัน เพราะความรักเป็นพิษนั่นเอง เพราะฉะนั้นลูกทั้งหลายควรที่จะฝึกจิตของตนให้ปล่อยวางในเรื่องรักโลภโกรธหลงบ้าง ก็จะได้ชื่อว่าทำจิตให้ละกิเลสตัณหาเมื่อฝึกบ่อยๆ ก็จะรู้จักหน้าตาของกิเลสเมื่อนั้น ลูกก็จะชนะมันได้ไม่ยาก ในโอกาสนี้ขอความสุข ขอส่งความเมตตาและความปรารถนาดีต่อลูกทุกคน ที่ได้มีโอกาสฟังสารธรรมในโอกาสนี้ เจริญพร